ค่ะ
นะคะ ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมคะอืม
ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับถ้าชื่อโอนมาเป็นเราของเราแล้วก็สบายใจได้เลยครับ
อืมนะคะ
ค่ะ
นะคะ คุณมานี
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับคุณมานีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็คือถ้าโอนอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับครับ
นะคะ แต่ว่าเรื่องที่เขาไปถมก่อนจ่ายเงินก่อนก็ว่ากันไป
คือ สิ่งที่จะมีปัญหาคือในกรณี
อืม
สมมติว่าคุณกอไก่ไปทำสัญญาจะซื้อจะขายสมมติผมจะซื้อที่ของ
ค่ะ อืม อืมอืม
คุณปุ้ยเนี่ยแล้วคราวนี้ต่อมาเนี่ยผมวางมัดจำสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
แต่คราวนี้ผมไม่หาสามารถหาเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาได้คุณปุ้ยมีสิทธิ์ริบเงินผม
ค่ะ อื
ถูกไหมครับแล้วคราวนี้ผมก็ไปตามเพื่อนผมในกอไก่เฮ้ยช่วยมาถม
มค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หน่อย
อืม
ถูกไหมครับเพื่อนผมกอไก่ก็มาถม
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้
อืม
ถูกไหมครับเขาก็ได้โอนที่ไป
ค่ะ อื
แล้วผมก็บอกเพื่อนผมงั้นเอา
ม
สิบเปอร์เซ็นต์ มาคืนผมนี่เป็นเรื่องระหว่างผมตกลงกับเพื่อนผม
อืม อ๋อนะคะ
แต่ถ้าในกรณีหนึ่งคืออีกกรณีหนึ่งในกอไก่ไม่รู้จักกับผมเลยแต่พอครบสัญญาปั๊บผมไม่สามารถมาชำระได้
อืม ค่ะ
คุณปุ้ยก็ริบเงินของผมไป
อืม
ต่อมาคุณปุ้ยอาจจะไปลดราคาค่าที่ขายเพียงแค่ราคาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ขายให้คนอื่นค่ะ
ให้กับนายกอไก่
อืม
นายกอไก่ก็ได้ที่ไปผมก็ถือว่าเสียเงินตรงนั้นไปแล้ว
อืม เพราะถือว่าคุณหาเงินมา
เพราะผมผิดสัญญาจะซื้อจะขาย
จ่ายไม่ได้อืม ก็เขามีสิทธิ์ที่จะริบเงินประจำได้นะคะ
มีสิทธิ์จะริบครับ ขึ้นอยู่กับสัญญาที่ตกลงกันไว้ครับ
อืม นะคะ ก็ส่วนใครที่ยังมีประเด็นข้อข้องใจด้านกฎหมายนะคะ
ครับ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก ถึง เจ็ด ค่ะค่ะเรามาพูดคุยกันเรื่องของการคุ้มครองแรงงานกันต่อนะคะที่ค้างไว้นะคะ
ครับผมครับ ครับครับ มันสักครู่ผมค้างตรงไหนนะครับคุณปุ้ยฮะ
<laughs> ดิฉันก็จำไม่ค่อยได้ค่ะ
โอเคตรงมา
นะคะ
เอ่อตรงตรงที่ที่ผมพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ อืม
เงินตรงสามร้อยบาทตรงนี้ออกสิ่งที่รัฐบาลเขาออกมาตรการเยียวยาเข้ามาช่วยเหลือเขาเพิ่งประกาศผล
เรื่อง อืม ค่ะ
เข้ามาเยียวยาเมื่อวันอังคารนี้นี่เองนะฮะ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นมติคณะรัฐมนตรีเพราะหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจก็เพิ่งออกเมื่อเช้านี้เองผมอ่านก่อนที่เข้าห้องส่งเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ อืม
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คือตอนนี้รัฐบาลที่ออกมาตรการเยียวยาอย่างอาทิเช่นเงินที่ท่านจ่าย
ค่ะ
ให้กับแรงงานเพิ่มจากเดิมแต่ก่อนกฎหมายกำหนดไว้ที่สองร้อยสิบห้าบาท
ค่ะ
นะครับถ้าในต่างจังหวัดก็จะให้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่จ่ายเดิม
อืม ค่ะ
ในส่วนที่ท่านเพิ่มมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยหรือเพิ่มมาอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างสมมติท่านจ่ายเดิมจ่ายสองร้อยสิบห้าบาทถูกไหมครับแล้วท่านวันนี้ท่านจ่ายมาเป็น
อืม ค่ะ
สามร้อยสิบห้าบาทเลสเซสมมติถ้าท่านจ่ายเพิ่มมาอีกร้อยหนึ่ง
ค่ะ อืม
ปกติเนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายเพราะบริษัทเนี่ยจะเสียภาษีจากฐานกำไรสุทธิ
ค่ะ
กำไรสุทธิมาจากยังไงฮะกำไรสุทธิคือต้นทุนทั้งหมดเนี่ยค่า วัตถุดิบค่าแรงค่าต่างๆรวมกันนั่นคือต้นทุน
อืม อืม
แล้วท่านขายสมมติท่านต้นทุนท่านมีอยู่สิบบาท
ค่ะ
ท่านขายของที่สิบสองบาท
อืม
แปลว่าท่านได้กำไรสองบาทถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอท่านได้กำไรสองบาทท่านต้องเอาสองบาทเนี่ยไปเสียภาษี
อืม
ตามกฎหมายเดิมเนี่ย
อืม ค่ะ
ของปีที่แล้วนะฮะคือสำหรับคนที่มีรายได้ปีห้าสี่ท่านต้องเสียภาษีจากฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไร
อืม ค่ะ
แต่ปีนี้ฐานภาษีจะลดลงเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ที่อาจารย์บอกสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้เยอะกว่าปกติในปีนี้
ครับ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเพิ่มขึ้นเหรอคะ
คือหมายความว่าสมมติคุณปุ้ยเนี่ย
อืม
นะครับ จ่ายเพิ่มไปร้อยบาท
อืมค่ะ
ปกติคุณปุ้ยหักค่าใช้จ่ายไปได้แค่ร้อยบาทถูกไหมครับเพราะคุณปุ้ยจ่ายร้อยหักได้แค่ร้อยแต่กฎหมายออกมาเป็นมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็คือตามหนังสือกรุงเทพธุรกิจที่เขา refer มาเขาสามารถหักได้เป็นร้อยห้าสิบบาทจากเดิมหักได้แค่ร้อยคราวนี้คุณหัก
อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม
extra เขาหักให้เพิ่มอีก
อ๋อหักเพิ่มมากขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆท่านจ่ายแค่ร้อย กฎหมายบอกท่านหักให้ให้ท่านหักเลยร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม
เหมือนกับตอนนี้กฎหมายเขากำลังสนับสนุนในเรื่องของการอบรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ อืม
อบรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านจ่ายค่าอบรมหนึ่งร้อยบาท
ค่ะอืม
กฎหมายถือว่าท่านจ่ายค่าใช้จ่ายไปสองร้อยบาท
ค่ะ
แปลว่าท่านได้เงินลดภาษีมาฟรีๆอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ก็คือได้ลดภาษีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพื่อที่ไปสนับสนุนให้พัฒนาฝีมือแรงงานมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นมาตรการ ถูกต้องครับตอนนี้คือเหมือนกับเขารัฐบาลพยายามที่จะเยียวยา
ค่ะ
ในเรื่องของลดภาระการเสียภาษี
อืม ค่ะและอืม
เนื่องจากว่า ผู้ประกอบการมีต้นทุนในการเพิ่มค่าจ้างตรงนี้
อืม
นอกจากนี้ตอนนี้
ค่ะ
รัฐบาลเองก็ได้มีมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับในการที่จะขอกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ อืมค่ะ
และในกรณีนำเข้าเครื่องจักรที่จะมาแทนที่แรงงาน
ค่ะ
ก็ได้รับการยกเว้นภาษีในการนำเข้าเครื่องจักร
อืม คือเหมือนเป็นการทดแทนคนไปขึ้นขึ้นเงิน
ครับเหมือนการทดแทน
สามร้อย บาทให้กับแรงงาน แต่ว่าทางรัฐบาลเองก็จะมีโครงการอื่นๆที่จะมาเยียวยาผู้ประกอบการอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
เพราะหลายฝ่ายก็เกรงว่าพอขึ้นราคาแล้ว ขึ้นราคาค่าแรงขั้นต่ำแล้วจะทำให้ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยล้มลง
ถูกต้องครับ
ก็เลยต้องมีการพัฒนาฝีมือแรงงานมากยิ่งขึ้นนะคะและเรื่องของการคุ้มครองแรงงานล่ะคะ
ครับ ครับ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยคุ้มครองอะไรได้บ้าง เรื่องของวันหยุดลากิจ ถ้าเป็นแรงงานที่ สามร้อย บาทต่อวันที่ไม่ใช่รายเดือนนะคะ มีกฎหมายคุ้มครองด้วยไหม
คือคือในกรณีพวกพนักงานรายวันตรงนี้เนี่ยเขาก็คงอาจจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากตรงนี้ซะทีเดียว
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับพนักงานที่ได้รับความคุ้มครองในเรื่องของเอ่อค่าล่วงเวลา
ค่ะ
ค่าทำงานในวันหยุดในเรื่องของลากิจลาป่วยลาอะไรต่างๆตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนั้นเนี่ยผมต้องนำเรียนนี้ว่าก็คงจะมาคุ้มครองแต่พนักงานที่เป็นพนักงานเงินเดือน
อืม ค่ะ อืม
ส่วนพนักงานรายวันเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตรงนั้นซะทีเดียว
อืม
นะครับตรงนั้นคือเป็นมันเป็นเป็นเหมือนแกป
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่
อืม
ปัจจุบันนี้พวกนายจ้างต่างๆก็จะใช้วิธีการทำสัญญาเราเรียกว่าทำสัญญาคล้ายๆ subcontract คือตัวเองสมมติต้องการใช้พนักงาน
อืม
สองพัน คน
ค่ะ
ถูกไหมครับอาจจะจ้างเองเพียงแค่สองร้อย
อืม
อีก หนึ่งพันแปดร้อย ก็ไปจ้างบริษัทกอไก่เข้ามาเหมาซับงานต่อ
อืมเข้ามาอีก ค่ะ
แล้วก็เขาพยายามหลีกเลี่ยงว่าไอ้พนักงานเหล่านี้ไม่ใช่พนักงานของบริษัทตัวเองอย่างเช่นสมมติบริษัท A
ค่ะ
ต้องการใช้พนักงาน สองพัน แต่จ้างพนักงานประจำจริงๆเพียงแค่สองร้อยอีกหนึ่งพันแปดร้อย
อืม
ก็ไปจ้างบริษัทกอไก่
ค่ะ
ซึ่งบริษัทกอไก่ก็มารับทำงานให้กับบริษัท A
อืม
สวัสดิการพนักงานกลุ่มนี้ก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ แล้วมันไม่ทำให้พนักงานคนละฝั่งเหมือน
มันก็จะกลาย
ตัวเองเนี่ยไม่รับไม่ได้รับสิทธิ์เท่ากับพนักงานประจำ
เออมันมันเกิดความรู้สึกอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็จะเกิดกลายเป็นพนักงานสองคลาส
ค่ะเพราะว่าที่
คือพนักงานเกรด A กับพนักงาน
อ่าใช่
เอ่อเป็น second class ไป
ค่ะอืม
กลุ่มชนชั้นสองไปนั่นคือเกิดเกิดขึ้นเยอะครับ
อืม
ผมใช้คำพูดเลยว่า
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโรงงาน เขาใช้วิธีการนี้
อืม
เพราะเขาพยายามจะวิธีการหลบเลี่ยงในการจ่ายค่าสวัสดิการต่างๆ
ค่ะ
ให้กับพนักงานน้อยกว่า
อืม อืม
แล้วก็ในกรณีถ้าเกิดมีการเลิกจ้างอะไรต่างๆ
ค่ะ
เขาก็พยายามจะออกมาในมุมในเรื่องของสู้ในเรื่องของ การจ่ายค่าชดเชย
ค่ะอืม
จ่ายค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
อืม
รวมถึงการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
ค่ะ
หลักเกณฑ์ในการจ่ายก็จะต่างกัน เพราะเงินผมต้องนำเรียนเนี้ยเงินที่เขาให้ในบริษัทเข้ามา subcontract นั้นให้น้อยกว่า
ค่ะ
กับพนักงานที่ทำในบริษัทของตัวเอง
อืมซึ่งเดี๋ยวนี้หลายๆบริษัทก็ทำแบบนี้
ทำกันอย่างนี้ครับ
ค่ะแต่ว่ากฎหมายมันไม่มีที่จะเข้าไปคุ้มครองแรงงานอย่างที่เราบอกอาจจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองเหรอคะอาจารย์
แต่ถึงถ้าต้องนำเรียนแค่กฎหมายเนี่ยคุ้มครองกฎหมายถือว่าบริษัททั้งหมดสองบริษัทเนี่ย
อืม
สิทธิและสวัสดิการต้องเท่ากัน
อืมค่ะ
แต่ปัญหาว่าคนใช้แรงงานไม่ทราบถึงสิทธิตัวเอง
อืม
พอไม่ทราบถึงสิทธิตัวนี้ปัญหาตามมาคือเขาก็ไม่รู้ที่จะไปเรียกร้องยังไง
ค่ะ
จริงๆแล้วกฎหมายถือว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาทำใน condition เดียวกันตรงนี้เนี่ย
อืม
นะครับกฎหมายถือว่าพนักงานที่อยู่ในบริษัท sub เนี่ยก็เป็นลูกจ้างในพนักงานของบริษัทกบริษัท A ด้วย
ค่ะอืม
แปลว่าพนักงานบริษัท A ได้รับอะไรพนักงาน
ค่ะ
subcontract ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ
อืม
เหมือนกัน
อืมนะคะ
เคยมีคำพิพากษาฎีกาได้ท่านได้วางหลักเอาไว้แล้ว
อืมนะคะ
นะครับแต่ปัญหาว่า คนใช้แรงงานเองก็อาจจะไม่เข้าใจและอาจจะไม่ทราบสิทธิ์
อาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจบางคนรู้สึกบอกว่าตัวเองเป็นแค่เหมือนพนักงานชั่วคราวสิทธิน่าจะได้แตกต่างจากพนักงานประจำด้วย
ครับ นั่นเป็นความเข้าใจ
อืมแต่จริงๆสิทธิน่าจะเท่ากันใช่ไหมคะเรื่องสวัสดิการ
ดังนั้น สิทธิเท่ากันครับสิทธิคือเวลาไปเกิดข้อพิพาทการฟ้องร้องกันแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ศาลท่านก็บังคับให้ถือตามสิทธิประโยชน์ที่บริษัทแม่
อืม ค่ะ
จ่ายให้กับ บริษัทลูก
อืม
เกิดขึ้นเยอะครับแม้แต่ใน
ค่ะ
คนที่ไปเป็นนางฟ้า
อืม
คือแอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสค่ะ
แต่ผมก็เพิ่งมาทราบ ว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยไม่ใช่หมายว่าผมไปรู้จักนะพอดีผมได้เคยได้รับ
อืม <laughs> ค่ะ
ขอคำปรึกษามาแล้วคราวนี้
อืม
พนักงานแอร์โฮสเตสเองเนี่ย ในบริษัทแอร์ข้ามชาติผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ค่ะ
ก็ได้มีการจ้างพนักงานสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นพนักงานแอร์ประจำ
อืม
fix ของตัวเองเอาคนสัญชาติตัวเอง
อืม
หลังจากนั้นก็จะใช้เป็นเหมือนกับบริษัท sub ที่
ค่ะ
มีแอร์รองรับในการเข้ามาการจ่ายสวัสดิการต่างๆ
อืม
ก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
อะไรต่างๆก็ไม่เท่ากัน
อืม
แล้วก็เขาสามารถ
ค่ะ
lay off ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องมาจ่ายค่าชดเชย
อืม
นั่นคือเกิดปัญหาก็เคยมีการรวมตัวเข้ามาพูดคุยกับผมแล้วก็คือให้ มีการถึงขั้นจะฟ้องร้องแต่สุดท้ายทางบริษัทสายการบินนั้นเนี่ยก็ก็
ค่ะ
ยอมที่จะจ่ายค่าเสียหายให้เรื่องน่าจะจบไปก่อน
อืม ก็คือ ก็คือจริงๆแล้วลูกจ้างถึงแม้ว่าจะเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็สามารถที่จะมีสิทธิเท่ากับพนักงานประจำ
กฎหมายไม่มีกำหนดว่าลูกจ้างชั่วคราวครับ
อืม อืม
มีแค่ลูกจ้างหรือไม่ใช่ลูกจ้างแค่นั้นเอง
อืม อืมแล้วคนที่เซ็นปีต่อปีล่ะคะแบบนี้เป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือว่าลูกจ้างประจำ
อ่า เอาโอเคนี่เป็นประเด็นปัญหาเยอะมากเลยครับตรงนี้ผมนำเรียนครับว่าตั้งแต่คุณทำงาน
ค่ะ อืม
เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน
ค่ะ
มันจะมีสองช่วงนะช่วงหนึ่งคือเขาเรียกว่าช่วงโปร
อืม
ช่วงทดลองงานภาษาบ้านเราเราเรียกว่าช่วงทดลองงาน
ค่ะ
กฎหมายกำหนดไว้เลยว่าคุณสามารถให้พนักงานทดลองงานได้สูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน
อืมค่ะ
ถ้าเกินหนึ่งร้อยสิบเก้าวันแล้วกฎหมายถือว่าเขาเป็นพนักงานแล้ว
อืมนะคะ
คุณพอเขาเป็นพนักงานแล้วคุณเลิกจ้างเขาปั๊บ สามส่วนที่คุณต้องจ่าย
ค่ะ
หนึ่งคุณจะเลิกจ้างใครคุณต้องมีการแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนหรือหนึ่งรอบระยะเวลาที่จ่ายเงินเดือนผมใช้คำว่าหนึ่งเดือนแล้วกันว่าปกติเขาจะจ่ายเงินเป็นรายเดือนถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ อืมอืม
ท่านต้องแจ้งเขาถ้าเกิดใครจ่ายเป็นอาทิตย์เขาแจ้งล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ อืม
แต่โดยส่วนใหญ่เอาพูดถึงคนส่วนใหญ่ก่อน
ค่ะ
เขาจะจ่ายกันเป็นรายเดือนเขาต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนนั่นคือถ้าคุณไม่แจ้งคุณต้องจ่ายก็เราเรียกว่าค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
อืม ค่ะ อืม
ส่วนที่สอง
ค่ะ
เราเรียกว่า ค่าชดเชย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าอะไรบ้าง
อืม คืออะไรอืม
ครับส่วนที่สามเราเรียกว่าการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อืมค่ะ
ตัวนี้เป็นค่าเสียหายที่ต้องชดใช้ทั้งหมด
อืมที่เขาเหมือนไล่ออกแล้วต้องจ่ายประมาณสามหรือสี่เดือนแบบนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับนั่นเราเรียกว่าค่าชดเชย
อืมอืมค่ะ
ครับผมครับ
อืมนะคะก็เดี๋ยวเราค้างในประเด็นนี้ไว้นะคะก็อย่างเรื่องของพนักงานชั่วคราวพนักงานประจำรวมถึงค่าชดเชยด้วยว่าได้สิทธิเท่าเทียมกับพนักงานประจำหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะส่วนถ้าใครมีประเด็นข้อข้องใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์
เดี๋ยวหลังเบรก ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะ